ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะสำหรับคลิป การสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป หก วันนี้นะคะ เราก็จะยังอยู่ในบทที่สองหรือว่าหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะเรื่องการเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหา ทีนี้เนี่ยเรื่องในวันนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการ ตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนั่นเองนะคะ สำหรับเรื่องของการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมเนี่ยนะคะบางครั้งนะคะที่เรา มีการเขียนโปรแกรมบางครั้งเนี่ยนะคะมันก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้นะคะซึ่งอาจเกิดจากการเขียนลำดับขั้นตอนการประมวลผลผิด หรือว่าการเรียงลำดับของคำสั่งผิดนะคะ เมื่อพบว่าการทำงานของโปรแกรมนั้นผิดพลาดหรือเกิดข้อสงสัยว่าโปรแกรมทำงานถูกต้องหรือไม่ อาจทำโดยการตรวจสอบผลลัพธ์ของการทำงานทีละขั้นตอนนะคะ หลังจากนั้นนะคะครูก็จะมีคำถามนะคะ เมื่อนักเรียนทดลองรันโปรแกรมนะคะหรือว่ากดเริ่มโปรแกรมเนี่ย แล้วไม่แสดงผลลัพธ์ตามที่ต้องการนักเรียนจะมีวิธีการทำยังไงบ้างคะ ค่ะครูก็จะขอ มายกตัวอย่างในการ ตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ ถ้าหากว่านักเรียนต้องการเขียนโปรแกรมให้ผึ้งเนี่ยเดินทางไปเก็บน้ำหวานและก็ผลิตน้ำผึ้งนะคะโดยการทำงาน โดยมีการทำงานแบบวนซ้ำแต่โปรแกรมเนี่ยเกิดทำงานผิดพลาดนักเรียนเนี่ยจะต้องหาข้อผิดพลาดนะคะโดยการตรวจสอบ การทำงานทีละคำสั่งนะคะหรือตรวจสอบจากอัลกอริทึมทีละขั้นตอนดังนี้นะคะทีนี้ให้นักเรียนมาดูตรงรูปภาพนี้นะคะ ในรูปภาพแรกนี้นะคะเป็นหน้าจอของ โปรแกรมแสดงการทำงานนะคะและก็ในรูปฝั่งขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นอัลกอริทึมหรือว่าขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะคะ ให้นักเรียนนะคะสังเกตนะคะ จากรูปตรงนี้เนี่ยนะคะให้นักเรียนลองดูการทำงานสิคะถ้าหากว่านักเรียนเป็นคนเขียนโปรแกรม นักเรียนจะเริ่มต้น เขียน โปรแกรมจากตรงไหนนะคะถ้ายกตัวอย่างในภาพนี้เนี่ยนะคะขั้นแรกเนี่ยนะคะเราก็จะต้องให้ผึ้งเนี่ย เดินไปข้างหน้านะคะพอเดินไปข้างหน้าเสร็จแล้วนะคะก็จะเก็บน้ำหวานนะคะหรือนักเรียนอาจจะมาดูการทำงานตามอัลกอริทึมนี้ก็ได้นะคะในแผนผังด้านขวามือตรงนี้นะคะในขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็คือให้ผึ้งเนี่ยเดินไปข้างหน้านะคะทำคำสั่งเดินไปข้างหน้าจากนั้นเมื่อเดินไปข้างหน้าเนี่ยนะคะคำสั่งที่สองหรือว่า ขั้นตอนที่สองก็คือให้ ผึ้งทำไมคะ เก็บน้ำหวานนะคะ ให้ผึ้งเก็บน้ำหวานนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือ ผึ้งเนี่ยเดินมาเก็บน้ำหวานที่ช่องนี้แล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยผึ้งจะต้องเดินทางไป ทำน้ำหวานที่รังผึ้งตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูสิคะใน อัลกอริทึมหรือว่าขั้นตอนการทำงานในขั้นที่สามเนี่ย คำสั่งนี้บอกว่าให้หันขวานะคะ นักเรียนคิดว่าถ้าผึ้งหันขวาเนี่ยจะสามารถเดินไปยังรังผึ้งได้หรือเปล่า ให้เรียนลองนึกดูนะคะ คราวนี้นะคะในขั้นที่สี่เนี่ยนะคะ ก็ให้ผึ้งทำคำสั่งเดินไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ในคำสั่งที่ห้านี้ให้ผึ้งผลิตน้ำผึ้งนะคะ จากนั้นในคำสั่งที่หกเนี่ย ให้ผึ้งนั้นหันซ้ายนะคะ จากนั้นก็มาตรวจสอบเงื่อนไขว่าทำแบบนี้ครบห้าครั้งหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ครบก็คือเงื่อนไขไม่จริงนั่นเองนะคะ ก็ให้กลับขึ้นมาทำเงื่อนไขที่ หนึ่งนะคะ ตามลูกศรนี้นะคะ ตามแผนผังนี้นะคะ ก็จะเริ่มทำขั้นตอนที่หนึ่งไปจนถึงขั้นตอนที่หกนะคะ ไปจนครบห้าครั้งนั่นเองนะคะ แต่คราวนี้เนี่ย จาก ผลการทดสอบโปรแกรมนี้นะคะ ผลปรากฏว่า มีการทำงานของผึ้งบางขั้นตอนเนี่ยนะคะ หรือว่าบางคำสั่งเนี่ย ที่สั่งงานยังผิดอยู่นะคะทำให้ผึ้งเนี่ยไม่สามารถ เดินไป เก็บน้ำหวานแล้วก็ทำน้ำผึ้งได้ ครบตามที่โจทย์กำหนดนะคะ ฉะนั้น ให้นักเรียนลองนึกสิคะว่า ไม่ใช่นึก ให้นักเรียนลองดูค่ะว่า ข้อไหนหรือว่าคำสั่งที่เท่าไหร่บ้างที่มัน ยังผิดอยู่และเราจะต้องแก้ไข นักเรียนพอจะ นึกออกไหมคะ นักเรียนพอจะดูออกไหม นะคะ จากข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ถ้าหากว่าไล่ดูทีละคำสั่งเนี่ยนะคะ ใน คำสั่งที่หนึ่ง ก็คือให้ผึ้งเดินไปข้างหน้าเนี่ยนะคะ นักเรียนลองนึกภาพตามนะคะ ให้ผึ้งเดินไปข้างหน้า ผึ้งก็จะเดินมาช่องนี้นะคะ ซึ่ง ซึ่งช่องนี้เนี่ยมีดอกไม้อยู่ถูกไหมคะ พอมีดอกไม้เนี่ยผึ้งก็สามารถทำคำสั่งที่สองได้ก็คือเก็บน้ำหวานได้ แต่คราวนี้ค่ะ พอมาถึงคำสั่งที่สามนะคะ พอมาถึงคำสั่งที่สามเนี่ยบอกว่าให้ผึ้งนั้นหันขวานะคะ ถ้าหากว่าผึ้งหันขวา หันขวาไปทางไหน หันขวาไป ทางขวาของผึ้งนะคะ พอหันขวาไปทางขวาของผึ้งนั้น ผึ้งเนี่ยก็จะหันหน้า กลับเข้ามาหาตัวนักเรียนนะคะ หรือว่ากลับออกมาทางข้างหน้าด้านหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผึ้งก็จะไม่สามารถเดินไปหารังผึ้งได้นะคะ ก็จะไม่สามารถทำคำสั่งที่สี่เพื่อเดินไปหารังผึ้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นในคำสั่งที่สามเนี่ยจึงเป็นคำสั่งที่ผิดนะคะคำสั่งที่ถูกต้องเราจะต้องเปลี่ยนจากหันขวาตรงนี้นะคะ เป็น หัน ซ้ายนั่นเองนะคะ ฉะนั้นคำสั่งในข้อที่สามเนี่ยก็คือคำสั่งที่ทำให้การทำงานนั้นผิดพลาดนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเปลี่ยนคำสั่งที่สามเป็นคำสั่งหันซ้ายแล้วนะคะ หลังจากนั้นคำสั่งที่สี่ให้ผึ้งนั้นเดินไปข้างหน้านะคะ ผึ้งก็จะเดิน มาหยุดที่ช่องนี้นะคะ จากนั้นเนี่ย ผึ้งก็จะสามารถทำคำสั่งต่อไปก็คือผลิตน้ำผึ้งได้ เพราะว่าตรงนี้นั้นเป็นรังผึ้งถูกไหมคะ คราวนี้นะคะ ในคำสั่งที่ หก เดี๋ยวครูขอเปลี่ยน ต่อมาค่ะในคำสั่งที่หกเนี่ยนะคะ บอกว่าให้ผึ้งหันซ้าย ตอนนี้เนี่ยนะคะ หน้าผึ้งเนี่ยหันไปข้างบนนะคะ ถ้าหากว่าให้ผึ้งหันซ้ายตามคำสั่งที่หกนะคะ ผึ้งก็จะหันมาฝั่งนี้นะคะ ซึ่งก็จะไม่สามารถ เดินต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคำสั่งที่หก คำสั่งหันซ้ายเนี่ยจึงเป็นคำสั่งที่ผิดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคำสั่งที่ถูกนั้นจะต้องเป็นคำสั่งหัน ขวานั่นเองนะคะ ซึ่งพอผึ้งหันขวาก็จะหันมาฝั่งนี้ แล้วก็จะสามารถเดินมาช่องนี้ได้ แล้วก็สามารถทำคำสั่งต่อไปได้นะคะ นั่นเอง ฉะนั้นนักเรียนจะเห็นแล้วนะคะว่าใน ขั้นตอนการทำงานนี้หรือว่าอัลกอริทึมนี้มีขั้น ตอนการทำงานไหนบ้างนะคะ ที่เป็นข้อผิดพลาดนะคะ และเราจะต้องแก้เป็นแบบไหนถึงจะ ถูกต้องนะคะสำหรับตัวอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของการหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ เมื่อเราตรวจสอบและหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมพบแล้วนะคะ เราก็จะต้องแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมเนี่ยนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องมา ตรวจสอบอัลกอริทึมหรือว่าขั้นตอนการทำงานทีละขั้นตอนนั่นเองนะคะ อ่ะจาก ที่ครูได้อธิบายการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวนักเรียนมาพิจารณาข้อความตรงนี้กันบ้างนะคะ ถ้าพิจารณาทีละคำสั่งนะคะ ที่ตำแหน่งต่างๆ พบว่าคำสั่งที่สามนะคะ ผึ้งจะหันขวา ซึ่งเป็นการทำงานที่ทำไมคะ ผิดพลาดถูกไหมคะ จึงต้องแก้ไขให้มันเป็นหันซ้าย แล้วก็ในคำสั่งที่หกนะคะ ผึ้งจะหันซ้าย แต่ว่ามันเป็นการทำงานที่ผิดพลาดใช่ไหมคะ เราก็จะต้องแก้ให้เป็นหันขวานั่นเองนะคะ จะทำให้การทำงานหรือว่าการเดินทางของผึ้งนั้นถูกต้องนั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะการแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมเนี่ยเป็นทักษะที่จะต้องฝึกฝน ถ้าหากว่าเราเนี่ยแก้ไขปัญหาของคนอื่นหรือฝึกตรวจสอบข้อผิดพลาดจากโปรแกรมของผู้อื่นนะคะก็จะช่วยพัฒนาทักษะ การหาสาเหตุของปัญหาของเราได้ดียิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับใน ค่ะต่อมานะคะมาถึงกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทำในเรื่องนี้นะคะซึ่งจะเป็นใบงานที่ สองจุดสี่ นะคะชื่อว่าการหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะในกิจกรรมนี้เนี่ยนะคะวัตถุประสงค์ก็เพื่อต้องการให้นักเรียนนั้นได้ฝึกหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะโดยการปฏิบัติเนี่ยนักเรียนจะต้องปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะขั้นที่หนึ่งเนี่ย ให้นักเรียนเข้าไปสู่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะแล้วก็เลือกหมวดนักเรียนต่อไปนะคะก็เลือกเป็นคอร์สที่สามนะคะส่วนในขั้นตอนที่สองเนี่ยให้โปรแกรมนะคะก็จะแสดงบทเรียนต่างๆดังภาพนี้นะคะ และก็จากนั้นเนี่ยให้นักเรียนเลือกบทเรียนที่สิบสี่เรื่องผึ้ง หัวข้อการ debug นะคะซึ่งการ debug นี่ก็หมายถึงการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเข้ามาแล้วนะคะก็ ให้นักเรียนคลิกเลือก บท หัวข้อที่หนึ่งนะคะบทเรียนที่หนึ่งตามภาพนี้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเข้ามาสู่หน้าการเขียนโปรแกรมแล้วนะคะก็ ให้นักเรียนอ่านโจทย์ตามนี้นะคะว่านักเรียนจะต้องทำอะไรจากนั้นเนี่ยในโปรแกรมนะคะเขาก็จะเขียนคำสั่งไว้ให้แล้วเพียงแต่ว่าในคำสั่งนี้ มันจะยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียน หาข้อผิดพลาด หรือว่าหาคำสั่งที่ผิดพลาดในคำสั่งที่เขาเขียนให้มานี้นะคะโดยนักเรียนสามารถทำได้โดยการนะคะคลิกไปที่ปุ่ม เป็นขั้นตอนนะคะซึ่งมันก็จะเป็นการทำงานทีละขั้นตอนให้นักเรียนดูว่าการการทำงานขั้นตอนไหนนะคะมันผิดพลาดอยู่นะคะ เมื่อนักเรียนหาข้อผิดพลาดแล้วเนี่ยนะคะ อย่างในตัวอย่างนี้เนี่ยนะคะ คำสั่งที่ผิดพลาดเนี่ยก็คือบล็อกคำสั่งเก็บน้ำหวานนะคะ ฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนเป็นเปลี่ยนเป็นบล็อกคำสั่งผลิตน้ำผึ้งแทนนะคะจึงจะทำให้โปรแกรมนี้ทำงานถูกต้องก็คือดังภาพนี้นั่นเองนะคะ เปลี่ยนจาก บล็อกคำสั่งเก็บน้ำหวานเป็นผลิตน้ำผึ้งนะคะ เมื่อนักเรียนเปลี่ยนบล็อกคำสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะในขั้นที่หกก็ให้นักเรียนกด ทดลองฝึกหาข้อผิดพลาดนะคะ เมื่อนักเรียนเปลี่ยนโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนกดปุ่มเริ่มการทำงานเพื่อดูการทำงานของโปรแกรมนะคะ ว่าสามารถทำงานได้ถูกต้องหรือไม่ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อนักเรียนสามารถทำบทเรียนหัวข้อนี้ผ่านแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนทดลองฝึกหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม แล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องจนจบบทเรียนนะคะ ซึ่งในบทที่ สิบสี่ เนี่ยก็จะมีบทเรียนให้นักเรียนอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ด่านด้วยกันนะคะ ก็ให้นักเรียนลองฝึกดู เมื่อนักเรียนทำครบหรือว่าจบบทเรียนแล้วเนี่ยนะคะ ก็ให้นักเรียนมาทำใบงานที่ สองจุดสี่ เรื่องการหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมด้วยเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะ ซึ่งก็ให้นักเรียนบันทึกผลการทำกิจกรรมหรือว่าการฝึกหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมเนี่ยลงไปในตารางนี้นะคะ ตามหัวข้อเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนบันทึกแล้วก็ส่งงานเข้ามาที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ ซึ่งเว็บไซต์ที่นักเรียนจะสามารถเข้ามาดาวน์โหลดใบงานและก็ส่งงานนะคะ ก็เป็นเว็บไซต์บทเรียนออนไลน์วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป หก นั่นเองนะคะ